แล้ววันนี้ก็ได้คิวเปิดตัวนักเตะใหม่ของเราอีกคนหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเจ้าของฉายาอารอนเลนนอนเมืองไทย หรือถ้าเอาแบบเห็นภาพหน่อยก็คือฉายายาย่าสองที่เป็นคนไทยนั่นเอง เรากำลังพูดถึงเจ้าบอลจักรพันธ์พรใสครับ
ก่อนอื่นก็ต้องยินดีต้อนรับบอลจักรพันธ์พรใสเข้าสู่เมืองทองนะครับ
ครับ
แวบแรกต้องถามก่อนว่า ทำไมถึงตัดสินใจมาสโมสรเมืองทองครับบอล
อ่าฮะก็ ก็ได้ยินข้อเสนอไปครับก็ก็ตอนแรกก็ลังเลอยู่เพราะว่าผมก็ ผูกพันกับตำรวจมานานครับก็เล่นที่ตำรวจมานานแต่ ถ้าจะมองแง่หนึ่งก็อยากจะก้าวขึ้นมาก้าวก้าวไปอีกก้าวหนึ่งฮะก็คือ
อืม
ซึ่งเมืองทองเป็นทีมที่ที่ ที่ยิ่งใหญ่ที่ที่ที่ดีที่สุดในไทยตอนนี้ครับซึ่งซึ่งการันตีได้เลยเพราะอ่าจะสองปีผ่านมาก็ได้แชมป์ไทยลีกครับซึ่งการันตีได้ว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในไทยลีกก็เลยอยาก
อืม อืม
สักครั้งหนึ่งมีโอกาสที่จะได้เล่นให้กับทีมที่ดีที่สุดในไทยลีกแล้วก็ได้เล่นถ้วยเอเชียก็เลย ก็เลยอยากมาลองนี้ครับ
ทำใจลำบากหรือเปล่าครับเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ก็มีขึ้นไปกล่าวอำลาเพื่อนๆที่สโมสรเพื่อนตำรวจด้วยใช่ไหมครับตัดสินใจลำบากไหม
ครับผม ก็ก็ การจะจากกันก็มันก็ลำบากครับ
อ่า
มันก็ลำบากครับลำบากมากในการที่จะ จะออกมาจากตรงที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วเราเราอยู่มานานเนี่ยครับมันก็รู้สึก ใจหายครับรู้สึกใจหายมาก
อืมเมื่อวานนี้พูดอะไรบ้างกับเพื่อนๆครับ
ก็ พูดประมาณว่าก็เหมือนการอำลาครับแบบจะไปแล้วนะครับอะไรเงี้ยแต่แต่ก็คือแบบไม่ไม่ได้ทิ้งไปอะไรเงี้ยครับก็
เออ
คือผมต้องโตขึ้นครับก็ก้าวก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็
อืม
หวังว่าพูดให้ทุกคนเข้าใจครับว่ามันเป็นวิถีของนักฟุตบอลเลยครับที่ที่เราต้องก้าวหน้าครับผม
อืมตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับบอล
ตอนนี้ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามแล้วใช่ไหมครับขอเท้าความไปถามถึงจุดเริ่มต้นของการเล่นฟุตบอลดีกว่าเพราะรู้สึกว่าประวัติของ บอลจักรพันธ์เนี่ย มาแบบไม่ธรรมดาเลย คือยังไงฮะไม่ใช่แบบบอลที่เป็นทีมชาติแต่เด็กหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเริ่มต้นยังไงครับบอล
ครับ เอ่อ นี่คือความความธรรมดาความไม่ธรรมดาใช่ไหมครับเพราะว่า
อืม
คือส่วนมากนักบอลแล้วจะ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 เข้ามาเป็นเด็กที่เรียนเรียนในโรงเรียนที่แบบเขาสนับสนุนกีฬาครับอย่าง
อืม ถูก
เด็กในกรุงเทพอะไรเงี้ยครับเขาเขามีโอกาส
อืม
มากกว่าคือแต่ผมนี่คือมาจากภูธรเลยก็คือแบบ เอาง่ายๆคือเล่นบอลที่บ้านนะฮะเล่นบอลให้โรงเรียนก็มีบอลเขตการศึกษาอะไรธรรมดาทั่วไปครับที่บ้านก็ก็เล่นก็ตั้งใจเล่นก็พัฒนาฝีเท้าตัวเองมาเรื่อยๆครับก็
เออ เออฮะ
จนวันหนึ่งได้มีโอกาสเข้ามามาคัดที่สโมสร เอ่อเพื่อนตำรวจครับก็
ฮิวสตั๊ดมาเองเลยเหรอครับ
อ่าพอดีมีคนแนะนำมาครับคือ
อืม
คุณอาจิยโรจน์ตอนนั้นเขาเป็นผู้กำกับอยู่ที่ที่บ้านที่ที่จังหวัดหนองคายที่ผมอยู่เขาเขาส่งบอลเดินสายอะไรเงี้ยครับ
เออฮะ ครับ
ซึ่งผมก็ไปเล่นให้เขาแล้วก็ก็ก็ถือว่าเล่นเล่นจบบอลได้ดีเล่น
ตอนนั้นสโมสรเพื่อนตำรวจอยู่ดิวิชั่นไหนครับบอล
ตอนนั้นได้แชมป์ดิวิชั่นหนึ่งกำลังจะขึ้นเป็นขึ้นไทยลีกครับฤดูกาลไทยลีกสองพันสิบครับจำ
อ๋อ เออฮะ อ่าฮะ ก็ไปทดสอบเลย
ก็เลยครับ อาเขาแนะนำมาก็ก็เลยลองเข้าไปทดสอบดูครับ
อืมฮึ ได้เลย
ก็ก็ได้ครับ
โอ้ตื่นเต้นไหมครับจากนักเตะที่ไม่ได้มาจากโรงเรียนดังๆอะไรเงี้ยแต่ได้ขึ้นมาเล่นสโมสรในไทยลีกฮะตอนนั้น
ครับก็ ความส่วนตัวก็ตื่นเต้นตื่นเต้นครับเพราะว่าเราไม่เคยมาเจอเจออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเราอยู่ที่บ้านแล้วก็
เออฮะ ครับ
โอเคเราเก่งเก่งอยู่แถวบ้านจริงแต่เราไม่เคยเคยออกมาข้างนอกมาเคยมาเจอโลกกว้างเจออะไรที่มัน
อืม
มันเป็นมืออาชีพมากขึ้นครับ
อืม
แม่บางคนอาจจะยังสงสัยนะครับว่าจริงๆแล้วเจ้าบอลนั้นเล่นตำแหน่งไหนกันแน่เพราะบางทีก็เห็นเล่นทางซ้ายหรือบางทีก็เห็นเล่นทางฝั่งขวาเราไปถามเจ้าตัวกันดีกว่าครับ
เราก็จะมาคุยกับบอลต่อนะครับ หลายคนสงสัยกับตำแหน่งของจักรพันธ์พรใสครับจริงๆแล้วเล่นตำแหน่งไหนกันแน่ครับบอล
ครับจริงๆแล้วครับก็ ก็ที่ถนัดที่สุดก็คงคงเป็นปีกครับไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาแต่แต่ซ้ายก็ก็
เออ
ก็รู้สึกว่าถนัดกว่าขวาครับแต่แต่ก็เล่นได้ทั้งสองฝั่งครับ ซึ่งจริงๆแล้วตอนเด็กที่ผมเริ่มเล่นผมเล่นเป็นกองหน้าครับ
ครับ
แต่ด้วยความที่เราตัวเล็กแล้วก็ แรงปะทะเราอาจจะน้อยก็ซึ่งกองหลังคู่เซนเตอร์เขาแต่ละทีมมันตัวใหญ่แล้วครับเราก็ต้องผันตัวเองออกมาเล่นเล่นริมเส้นซึ่ง ก็ก็ก็คิดว่าทำได้ดีที่สุดแล้วในตำแหน่งตรงนี้ครับ
เขาบอกว่าคนนี้เกิดมาเพื่อลุยอย่างเดียวใช่ไหมฮะรับไม่ได้ต้องลุย
ก็ก็รับบ้างครับก็แต่บางที มันมันก็ไม่ได้ถนัดอะไรมากมายครับก็ก็รับพอรับได้บ้างก็วิ่งบางทางอะไรเพื่อนได้บ้างแต่ จริงๆแล้วถ้าให้ลุกก็ก็จะชอบมากกว่าครับ
อืม อืม แล้วถ้าถามว่าเปรียบเทียบการเล่นของตัวเองคิดว่าเราเล่นได้เหมือนใครครับบอลถ้าพูดถึงฟุตบอลยุโรปก่อน
ก็ เหมือนใครอะครับผมคิดว่าผมเหมือนอารอนเลนนอนมากกว่าครับ
อืมฮึ อืม
แต่จริงๆแล้วพยายามพยายามจะเล่นให้เหมือนคริสเตียโนโรนัลโดครับเพราะว่าชอบคริสเตียโนโรนัลโด
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้ก็ ประมาณสไตล์เหมือนอารอนเลนนอนเลยครับ
อ่าฮะ
นานี่อะไรครับครับผม
ครับแล้วเวลาเราเล่นเราเป็นแบบไหนครับคือบุกไปจนสุดเส้นหลังแล้วตบเข้ากลางหรือทำชิ่งกับเพื่อนเพื่อเข้าไปทำประตูครับบอล
อ๋อผมได้ได้ได้เท่านั้นครับแล้วแต่จังหวะและโอกาสครับถ้าถ้า
อืม
เอ่อคิดว่าเพื่อนเข้ามาทำชิ่งก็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 ทำชิ่งครับแต่ถ้า
อืม
ถ้าคิดว่าไปเองได้ก็ไปเองครับสุดเส้นอะไรเงี้ยครับ
อืมก่อนจะมาอยู่ที่นี่บอลเคยเห็นปีกซ้ายของเมืองทองอย่างยาย่าไหมครับ
อ่าฮะเห็นครับ
รู้สึกเขาเป็นยังไงครับ
ก็ยาย่าเขาเป็นเป็นปีกที่เก่งมากครับก็มีทั้งความเร็วความคล่องตัวแล้วก็จังหวะจบที่ดีครับครับผม
อืม อืม
ก็เป็นปีกซ้ายที่เก่งคนหนึ่งครับ
เราก็อยากมีโอกาสและเป็นซูเปอร์สตาร์เหมือนยาย่าบ้างใช่ไหม
ครับผม
<laughs>
ซึ่งหลายคนก็ก็ ก็ พูดเหมือน ยาย่าสองอะไรเงี้ยครับก็
เออ
จริงๆก็คงคงไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกครับก็แต่ก็จะทำทำ
อืม
พยายามทำสร้างผลงานให้เท่ากับ เขาให้ได้ครับครับผม
และการที่มาอยู่สโมสรที่มีซูเปอร์สตาร์ล้นทีมแบบนี้เจ้าตัวจะรู้สึกกดดันหรือเปล่านี่เป็นคำถามที่ควรถามเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะครับ
เราก็มาถามบอลต่อนะครับพอมาอยู่กับสโมสรเมืองทองแล้วทีเนี้ยในทีมซูเปอร์สตาร์ล้นทีมเลยรับแรกกดดันไหมฮะก่อนจะเซ็นสัญญาครับบอล
ก็คิดอยู่เหมือนกันครับกดดันนะครับแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่า
อืม
ไปแล้วจะได้ลงเล่นเหรอไปนั่งอะไรเงี้ยครับก็
อืม อืม
ผมมันผมก็เฉยๆนะเพราะว่ามันมันเป็นธรรมดาแล้วที่ ทีมอย่างเมืองทองที่มีนักเตะเก่งๆในทีมมากมายซึ่งมันต้องแข่งขันกันอยู่แล้วครับไม่ว่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเมืองทองหรือสโมสรอื่นมันมันต้องแข่งขันอยู่ครับไม่มันจะการการันตีตำแหน่งตัวจริงให้ใครไม่ได้หรอกผมว่า
อืม
มันขึ้นอยู่ที่การฝึกซ้อมและความตั้งใจความมุ่งมั่นของเรามากกว่า
ในทีมสนิทกับใครในเมืองทองไหมครับ
ก็เมืองทองครับก็สนิทกับพี่ใหม่ภานุพงษ์วงศาครับเพราะเรียนศรีปทุมด้วยกันเล่นที่ศรีปทุมด้วยกันแล้วก็มีพี่อมรธรรมนามครับเคยเล่นอยู่
อืม อืม อ่าฮะ
เอ่อการบินไทยด้วยกันปีหนึ่งครับ
อืม แล้วคิดว่ามาที่นี่ครับก่อนที่จะมาเพื่อนตำรวจนะครับบอลมองแฟนคลับของเมืองทองอย่างเช่นอุลตร้าเมืองทองหรือกองเชียร์กิเลนผยองทุกคนว่าเป็นยังไงฮะในสายตาของคนภายนอกตอนแรกฮะ
อ่าผมว่าเป็นเป็นอีกทีมที่แบบ ที่ที่เชียร์แบบ เชียร์ทำให้นักเตะมีกำลังใจมากครับเป็นเป็นรูปแบบการเชียร์ที่แบบ
อืม
เหมือนเป็นเป็นเหมือนมืออาชีพครับเหมือนบอลเมืองนอกที่มีการร้องเพลงชูผ้าพันคออะไรอย่างเงี้ยครับแบบซึ่งซึ่งมันดูแล้วมัน
อืม
มันดูเป็นมืออาชีพครับครับ
อืม
และโอกาสในการที่จะเล่นถ้วยเอเชียนั้นน่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้เจ้าบอลตัดสินใจย้ายมาเล่นที่สโมสรแห่งนี้ครับ
เหตุผลการย้ายส่วนหนึ่งของบอลการได้เล่น เอ เอฟ ซี นี้เกี่ยวข้องไหมครับบอล
เอ่อก็ส่วน สำคัญเลยฮะเพราะเพราะว่าผม
อืม
คือสำหรับอาชีพนักฟุตบอลนะครับใครก็ต้องอยากเล่นเอ่อถ้วยที่มันใหญ่ที่สุด
อืม
ครับผมสำหรับสโมสร เอ่อถ้วยถ้วยเอเชียถ้วย เอ เอฟ ซี นี้คือผมว่ามันก็ก็เป็นถ้วยที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียครับซึ่งใครก็ใครใครก็อยากเล่นครับวันนี้ผมมีโอกาสที่จะได้มาตรงนี้ก็
อืม อืม
มันเป็นส่วนหนึ่งที่ที่ช่วยในการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับที่จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับครับ
อืม คิดว่าถ้าเกิดเรามีโอกาสผ่านรอบคัดเลือกสองด่านเข้าไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มกองหลังเกาหลีใต้กองหลังญี่ปุ่นเนี่ยเอาบอลไม่อยู่ชัวร์
ก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับ
<laughs> เออ
ครับผมก็ก็จะใช้ความสามารถที่มีอยู่มาตะลุยแหวกให้ได้ครับ
ช่วย อืมก็หวังว่าสองด่านแรกจะช่วยพาเราเข้ารอบไปได้ก่อนนะครับบอล
ครับผมครับก็ ก่อนอื่นก็ก็อยากจะฝากตัวให้กับกองเชียร์เหล่าอุลตร้าเมืองทองก่อนนะครับว่า คือผมย้ายมาใหม่ก็ก็ให้ อยากอยากได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ
อืม อืม
ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับแล้วผมจะพยายามทำผลงานให้ให้ดีที่สุดครับพาเมืองทองคว้าแชมป์ให้ได้เยอะครับผมครับ
อืมซีซั่นที่แล้วกับเพื่อนตำรวจยิงไปกี่ลูกนะ
ยิงไปสองลูก
ครับอยู่เมืองทองสักเจ็ดลูกขึ้นไปได้ไหม
เออก็ก็แล้วตามแต่โอกาสครับแต่ก็พยายามจะจะยิงให้เยอะๆครับถ้าถ้ามีโอกาสก็จะยิงให้เยอะแล้วก็สร้างสรรค์เกมให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยครับผม
เออ เออ